เหมาะ ถ้าส้มหน่อยเหมาะไหมเนาะ
Wow.
หมอเพิ่นว่า ยอดใบผักอะมันมีค่าบูลิกหนัก ถ้ากินหนักอาจจะเป็นเก้าเราก็เลยต้อง ปลายมันขวาง <laughs> แล้วก็กินเก้ามัน
ว่าไปเนี่ยก็ได้ยอดที่ว่าตังนี่ยังอ่ะ ที่ยอดมันจะเกี่ยวกับยอดยอดที่ว่าที่มันว่ามันมีสามเส้นเลยหรอ ละเดี๋ยวตัวนี้อ่ะเอาตัวนี้ออกเลย
หึ ใช่นี่นี่ยอดจะนี่นี่ เอาออกแล้วก็กินก้านมันใช่ไหม นะ เพราะยอดมันนะ
นี่นี่นี่
มีค่าบูลิก
บอกว่า เนี่ยหมูนี่หมูนี่จะเป็นอย่างนี้นี่ นี่ยอดนี่ เรื่องของ
ถ้าเจนี่
เรื่องของ
ถ้าเจนี่
เรื่องของ
ถ้าเจนี่กินกินได้
เออ เนี่ยยอดตั้งแก่งนี้
อ๋อ
อืม
เปิดกะกั้น เปิดกะกั้นเด็ดปลายมันขว้าง
ผักบุ้งผักบุ้ง น้ำใบอันนั้นใบหมดเลย
แล้วก็กินก้านมัน จะได้ไปเป็นเก้า
นี่ นี่คือ หมูนี่จะเป็นอย่าง